สวัสดีครับ วันนี้บุ๋มพระรามห้านะครับ ก็ยังคงเดิมนะครับ มีนัดหมายส่งมอบรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตัวนี้แต่งเจ้าหน้ายักษ์นะครับ หรือเรียกว่าชุด T Sport นะครับ เปลี่ยนทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมไฟ สาม จุด แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ติดด้วยมาพร้อม แล้วก็ตรงซุ้มล้อก็จะต่อกับไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ พอมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ชุดครอบใส่คิ้วกันสาดเหมือนเดิม ตัวนี้คันนี้ลูกค้าเน้นวิ่งถนนดำนะครับ ไม่ได้ลุยมากก็ยังเป็นล้อแม็กของเดิมของตัว Wildtrak อยู่นะครับ พอมาด้านท้ายตรงนี้นะครับ ก็ใส่ที่ครอบฝาท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย ดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมชุดแต่งหน้ายักษ์แบบนี้เลย ชุดแต่งชุดเดิมของรถเราคืนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อบุ๋มได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับสำหรับลูกค้า Walk in นะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่ง คันฟรี หนึ่ง คันนะครับ จะเป็นเจ้ารถมินินะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ